เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องนานาสาระวันนี้ผมจะพาไปซื้อเหรียญต้นน้ำนะครับที่อยู่ใน Gate dot io นะครับก่อนอื่นก็ขอให้สมัครนะครับแอปพลิเคชัน Gate dot io หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ เข้าไปที่แอปของเรานะครับวันนี้ผมก็จะไปซื้อเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะย่อตัวลงมานะครับ ก็มีเหรียญมากมายนะครับใน Gate dot io นะครับ ถือว่าเป็นต้นน้ำอีกอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ เป็นของต่างประเทศในลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปซื้อเหรียญนะครับที่อ่าเหรียญค่อนข้างที่จะราคาก็ค่อนข้างที่จะจุดเริ่มต้นนะครับ ไม่แพงมากนักนะครับ แล้วก็ไม่ถูกมากนัก จะไปซื้อเหรียญ Kuma นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังขึ้นเลยนะครับก็มีอยู่สองทางนะครับ อาจจะติดดอยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเข้าไปซื้อให้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดไปที่แท่งตรงนี้เลยนะครับอพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลนะครับต่างๆนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับ เป็นกราฟ time frame day นะครับ หรือว่าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับหรือว่า ห้า นาทีนะครับ ผมก็จะซื้อนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ไม่ดูข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ก็มีข้อมูลหลายๆอย่างที่เราใช้ในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ตรงบนนี้นะครับ เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลปัจจัยต่างๆ ที่ในการเลือกซื้อนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่เปิดมาก็บวกแปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มูลค่าในตลาดก็ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ ดอลลาร์นะครับ มาดูสภาพคล่องเงินลงทุนนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับจะโหลดช้านิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่พูดมากเลยนะครับ เราก็จะเข้าเข้าไปซื้อเลยนะครับอันนี้ก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าสนใจในการสมัครโบรกเกอร์นี้นะครับ ก็สามารถสมัครใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปไว้อ่าเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับในการสมัคร เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการสมัคร และก็การทำยืนยันตัวตนก็คือไว้ เค วาย ซี ให้นะครับเดี๋ยวผมจะไปที่เมนูซื้อเลยนะครับ โหมด spot นะครับ อ่ามาดูที่เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมมีดอลลาร์อยู่ ยู เอส ดี ที อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ผมก็มา เลือกราคานะครับ ผมก็เอาราคาปัจจุบันเนี่ยครับ ศูนย์มีศูนย์อยู่หกตัวนะครับ แล้วก็สองหนึ่งห้าหนึ่งเอาราคานี้เลยนะครับ อันนี้เป็น limit order นี่แปลว่าเราซื้อขายล่วงหน้านะครับ ตั้งราคาขายล่วงหน้า แต่ว่าผมราคาปัจจุบันก็มาที่ซื้อเลยนะครับ กดปุ๊บนะ นะครับ ก็มาดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่ารอนะครับ มาที่ Market ครับ เราก็เข้าไปที่ โหมด spot นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน อ่ามาแล้วนะครับ ได้อยู่กี่เหรียญ อ่าสามล้าน อ่าสามล้านห้าแสน เหรียญ Kuma นะครับ อ่า คงอ่านไม่ผิด อ่าสามสิบห้าล้านนะครับขออภัย สามสิบห้าล้านเหรียญ Kuma นะครับ ถ้ามูลค่าเหรียญตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นไปหนึ่ง หนึ่งบาทก็จะได้อยู่ สามสิบห้าล้านเลยนะครับสามสิบห้าล้านบาทเลยนะครับ ถ้าเหรียญตัวนี้ขึ้นไปมูลค่าหนึ่งบาท นะครับ หนึ่งบาทนะครับ ถ้าขึ้นไปเป็นดอลลาร์ก็เอาสามสิบคูณเข้าไปเลยนะครับสามสิบห้าล้านครับประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูหน่อยก็ได้ครับ ตัวนี้ถือว่าช่วง อากาศหนาวไปติดดอยนะครับ ผมก็เข้าไปซื้อช่วงราคาแพงๆเลยนะครับ ผิดหลักนะครับ หลักการซื้อขายก็คือเวลา ย่อแล้วค่อยซื้อนะครับ เวลา ขยายแล้วค่อยขายนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ อันนี้ถือว่าผิดหลักการ แต่ว่าซื้อให้ดูนะครับ ย่อแล้วค่อยซื้อนะครับ ขยายแล้วค่อยขายนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ ขอให้ดูแท่งเทียนแนวตั้งแนวต้าน แนวรับ แนวต้านนะครับ Price Action ต่างๆนะครับ ก็ศึกษามากมายจาก YouTube นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนานาสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ